สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการเรียนรู้รื้อเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยฝีมือคนไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับ นะวันนี้ก็มาตามคำขอกับ FC หลายๆคนที่ขอกันมาครับน้าหนวดครับขอไอ้เต้าโนหนึ่งหน่อยครับเอาจัดไปไม่มีปัญหาวัยรุ่นทั้งหลายนะครับวันนี้น้าหนวดเอาไอ้เต้าโนหนึ่งนะครับมารื้อให้ชมกันนะเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับว่ารายละเอียดของไอ้เต้าโนหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงนะสโลแกนเขาไอ้เต้าโนหนึ่งนะกบยางหนังย่นนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะครับที่สนับสนุนไอ้เต้าโนหนึ่งมาให้น้าหนวดได้รื้อกันนะครับก็คือนะ X นะครับ X Fishing นั่นเองนะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใน TikTok นั่นเองนะใครที่อยากเข้าไปช้อปปิ้งอุปกรณ์ตกปลาก็เข้าไปได้นะครับใน X Fishing นะครับมีอุปกรณ์มีโปรโมชั่นดีๆให้ช้อปปิ้งกันนะครับอ้าวโอเคเรามาดูกันกับไอ้เต้าโนหนึ่งนี่กระแสกำลังแรงเลยช่วงนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดพามาดูแพ็กเกจก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจจากค่าย JN4 นั่นเองของน้าเจกนะครับ สินค้าตัวใหม่นะครับกบยางรุ่นใหม่จากค่าย JN4 นะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้ของค่ายนะครับ JN4 นะครับแล้วก็ชื่อนะครับไอ้เต้าโนหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดสเปคต่างๆไม่มีนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าหนวดจะทำการชำแหละให้ดูกันนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นรายละเอียดของการติดต่อนะครับการประสานงานต่างๆขอซื้อต่างๆนะครับตัวนี้สังกัดกับค่าย BPO ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากติดต่อนะเจกโดยตรงหรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับตามรายละเอียดด้านหลังแบบนี้เลยนะครับอ่ะ โอเค เรามาดูกันกับไอ้เต้าโนหนึ่งนะครับ เสียดายที่น้าเอ็กซ์ส่งสีค่อนข้างจะอึมครึมมานิดนึงสีน้ำตาลดำนะครับจริงๆนะหนวดอยากจะรีวิวสีอะไรนะ สีน้ำเงินเนาะซึ่งเป็นสีค่อนข้างสวยเลยและน้าเจกชอบใช้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นกบยางนะครับไม่ใช่กบยางหนังกลับนะครับเป็นกบยางแบบธรรมดานี่แหละแต่ใช้เทคนิคการ ลงสีเขาเรียกว่าลงสีไหม เทคนิคการ ชุบน้ำยางเนี่ยนะครับบนหลังคือโดยปกติเนี่ยมันก็จะชุบปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่าพอถึงรอบของการทำลวดลายเนี่ยก็จะมีเทคนิคการชุบน้ำยางนะครับทำให้ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างหนากว่าด้านท้องนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นเทคนิคการชุบโดยการใช้ ถ้านั้นหนวดดูเนี่ยมันน่าจะเป็น ฟองน้ำหรือเปล่านะครับทำให้แบบหนังมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นหลายๆค่ายก็ทำเหมือนกันนะครับในเรื่องของการใช้เทคนิคการชุบน้ำยางลักษณะแบบนี้นะก็เป็นพื้นฐานจากกบยาง หน้าตาทรงหยดน้ำนั่นแหละนะครับแต่มีความงุ้มของปลายนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นกบยางหนังธรรมดานะไม่ใช่หนังกลับนะเราเห็นว่าหนังขรุขระแบบนี้มันคือหนังธรรมดานั่นแหละแต่เขาใช้เทคนิคเรื่องของ การ ลงสีหรือลงลวดลายนั่นเองนะครับแล้วก็พื้นผิวของตัวกบยางเนี่ยมีความมันน่าจะมีการชโลมหรือว่าการชุบมาด้วยน้ำมัน หรือว่าสารบางอย่างที่ช่วยในการรักษาผิวงานนะครับแล้วก็ช่วยในการประกอบชิ้นงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับนี่นะก็ หน้าตาเนี่ยถามว่าแปลกใหม่ไหม อาจจะไม่แปลกใหม่ก็หน้าตาธรรมดานะครับความสวยงามแต่ว่า เราเคยเห็นไหมเราก็ไม่เคยเห็นหรอกนะครับแต่ว่าเรื่องของการลงสีในลักษณะเนี่ยน้าหนวดเห็นบ่อยแล้วนะครับหลายค่ายแต่ว่าไอ้เต้าสำหรับไอ้เต้าเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับหมายถึงว่า ลงสีโดยใช้เทคนิคแบบนี้ค่อนข้างจะเต็มตัวหน่อยนะครับ ฉะนั้นกบยางตัวนี้นะมันเป็นการชุบ6นั่นแหละแต่เพียงว่าบนหลังของมันเนี่ยมันมีการลงสีที่หนานะครับมันน่าจะเป็น6+1ด้วยนะครับแล้วก็บอกไว้ก่อนนะว่าหลังมันจะแข็งกว่าท้องนะครับมันเป็นเนื้อนุ่มหนึบนะครับเนื้อนุ่มหนึบเนื้อมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็องศาเบ็ดเปิดดีนะครับเนี่ยองศาเบ็ดเปิดดีเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะด้านหลังบนหลังกบเนี่ยมันจะหนากว่าเนื้อที่ท้องนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของไอ้เต้าโนหนึ่งนะครับเรื่องของความสวยงามน้าหนวดก็มองว่าน่าจะค่อนข้างจะเป็นแบบพื้นฐานมินิมอลนะครับเพียงแต่ว่าใช้เทคนิคนะครับ ใหม่ๆถามว่าใหม่ไหมมันก็ไม่ใหม่จ๋าหรอกสำหรับการลงสีแบบนี้นะครับแต่มันก็ทำให้ product ของทางค่ายเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ โดยประมาณแบบนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการเจาะปากนะครับอันนี้น้าหนวดทราบข่าวมาว่ามีการเจาะปากโดยใช้อุปกรณ์เจาะปากพิเศษด้วยนะครับซึ่งมีขนาด ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ลดบาดแผลของการเจาะปากได้เป็นอย่างดีอันนี้นะน้าหนวดได้ข้อมูลมาแต่จริงเท็จยังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกบยางหนังธรรมดาที่ ไม่มีจุดการปากฉีกนะครับส่วนเรื่องของงานประกอบเนี่ยน้าหนวดทดสอบทางกายภาพเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมทดสอบทางกายภาพคือแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะมีการติดสวะบ้างนะครับเนี่ยเพราะว่าด้วยการประกอบเนี่ยมันตัวเบ็ดเนี่ยมันก็จะไม่กระชับซะทีเดียวนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยการใช้โอ้ย กดไปนี่เจอเบ็ดเลยคมเลยเจ็บเลยเนี่ย นะครับการสำหรับไอ้เต้าเนี่ยน้าหนวดมองว่า การใช้งานของมันเนี่ยเป็นกบยางที่ค่อนข้างหวังผลนะครับเรื่องของการวัดปลานะครับคิดว่าไม่น่าผิดพลาดแน่นอนนะครับถ้าปลากัดเข้าเนี่ยสามารถวัดแล้วเบ็ดเนี่ยมันเปิดเข้าตำแหน่งพอดีเลยเนี่ยเห็นไหมลองสังเกตดูนะครับกดไปเนี่ยโดนเบ็ดแล้วเนี่ยนะครับ ฉะนั้นมันก็อาจจะต้องแลกมาด้วยเรื่องของการกันสวะบ้างนะครับส่วนเรื่องของการกันสวะเนี่ยน้าหนวดย้ำหลายคลิปเลยก็คือต้อง นะเราก็ต้องเลือกหมายเลือกเหยื่อให้เหมาะสมกันด้วยนะครับเลือกเหยื่อให้เหมาะสมกับหมายเลือกเหยื่อให้เหมาะสมกับปลานะครับอะไรประมาณขนาดนั้นก็มันเป็นการสร้างประสบการณ์ของนักตกปลาไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีหรอกว่าเหยื่อประเภทไหนที่ใช้ได้ทุกรูปแบบนะครับทุกสถานการณ์ทุกหมายมันไม่มีนะครับฉะนั้นไอ้ต้าวก็เหมือนกันมันก็คือกบยางตัวหนึ่งที่น้าหนวดให้คำนิยามว่า มันเป็นกบยางที่หวังผลนะต้องบอกก่อนนะเป็นกบยางหวังผลกัดปั๊บวัดสวนได้ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่ามันพร้อมตัวเบ็ดเนี่ยพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วนะ อ่ะนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับโดยรอบของไอ้ต้าวโนหนึ่งเดี๋ยวน้าหนวดมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าไอ้ต้าวโนหนึ่งเนี่ยน้ำหนักถูกเซตไว้เท่าไหร่เพราะว่ารายละเอียดของบนตัวแพ็กเกจเนี่ยไม่ได้ระบุอะไรมาเลยนะครับก็มีแค่ชื่อของ product เท่านั้นเองนะครับ น้ำหนักอยู่ที่5กรัมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะปุ๊บ ไม่เห็นเว้ย ทำไงจะเห็นนะเนี่ยมันเซตมาอยู่ที่ 4.97 น้าหนวดตีว่ามันคือ5กรัมแล้วกันนะครับมันคือ5กรัมนั่นเองนะครับเซตมาอยู่ที่5กรัมหรือว่าจะเป็น 5.5 อันนี้ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าบนแพ็กเกจไม่ได้ระบุสเปคมานั่นเองนะครับ อาจจะเป็นค่าบวกลบอะไรต่างๆนานาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปรื้อไอ้ต้าวโนหนึ่งกันนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนี่ก็คือผิวมันที่เขาบอกผิวหนังย่นกบยางหนังย่นนะครับแต่จริงๆมันคือเทคนิคในเรื่องของการลงสีน้ำยางบนตัวผิวงานนั่นเองนะครับไปนะครับก็จริงๆนะครับน่าจะมีการเคลือบสารบางอย่างเข้ามา ในตัวกบด้วยนะครับมีความลื่นนะครับก็สารตัวนี้ถ้านะหนวดคาดการไม่ผิดมันจะช่วยให้เรื่องของ การประกอบเบ็ดง่ายขึ้นนะครับนะครับอันนี้จุดเจาะปากเนี่ยน้าหนวดให้ดูนะครับแต่มันก็ยังพอมีบาดแผลอยู่บ้างนะครับจุดเจาะปากพวกนี้ นะครับเป็นเรื่องปกติของกบยางหนังธรรมดานะ ที่ว่า มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะจุดการปากฉีกเฉพาะทางนะครับไอ้ต้าวโนหนึ่งก็เช่นกันนะครับมันไม่ได้มีจุดการปากฉีกเฉพาะทางนะครับหนัง ยางมันก็เป็นยางพารานะครับมีความหนานะครับมีความทนทานอยู่แล้วแต่ตรง จุดเจาะปากนี่แหละในเรื่องของกบยางแบบ ธรรมดาเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่หนังกลับเนี่ยนะมันก็จะมีจุดอ่อนตรงนี้อยู่บ้างนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องของขนาดของไอ้ต้าวโนหนึ่งกันนะครับนี่ความยาวอยู่ที่3 จุดโดยประมาณนะน้าหนวดว่า 3.3 อ่ะนะครับ 3.3 เซนติเมตรนะครับความยาวนะครับแล้วก็ ความกว้างเนี่ยความกว้างของ จุดประกอบเบ็ดเนี่ยนะครับจุดสำคัญเนี่ยนะความกว้างเดี๋ยวหนวดวัดให้ดู โดยประมาณนะครับอยู่ที่ 1.7 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยความสูงของ body เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะความสูง โดยประมาณ 1.6 เซนติเมตรนะครับก็ด้านท้ายก็เกือบจะกลมเลยเห็นไหมครับนี่อันนี้ก็เป็นสรีระของงานออกแบบนะครับให้เหมาะกับ อุปกรณ์หรือว่าตาเบ็ดนั่นเองนะครับนี่ นี่ก็เป็น body ของไอ้ต้าวโนหนึ่งนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนี่ เดี๋ยวนะน้าหนวดขอดูก่อนว่าเขาใช้เบ็ดเบอร์อะไรนะครับน่าจะเป็นเบ็ดเบอร์1หรือเปล่านะครับถ้าเป็นกบยางไซส์นี้นะ ขอดูก่อนนะวัดขนาดนิดนึงก่อนนะครับมันก็เป็นขนาดเบ็ดเบอร์1ที่มีอยู่ มันเป็น1หรือจะเป็น 1O คือมันเป็น1ได้ด้วยที่ว่า เนี่ยความกว้างของมันคือ 1O นะครับ แต่น้าหนวดไม่มั่นใจว่ามันกว้างด้วยที่ว่า น้าหนวดค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นเบอร์1นะไม่ใช่ 1O หรอก 1O มันอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ ไอ้ต้าวโน1เนี่ยมันคือเบ็ด 1O นะครับยี่ห้อ BKK นั่นเองไม่ใช่เบ็ดเบอร์1ธรรมดายี่ห้อ BKK นะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายนะครับที่น้าหนวดถืออยู่นะครับด้านซ้ายคือเบ็ดเบอร์1ของ SNS ซึ่งก้านมันจะยาวกว่าเห็นไหมครับ ด้านขวาเนี่ยคือเบ็ดเบอร์1ของ BKK ก้านมันจะสั้นกว่าแต่น้าหนวดให้ดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเพื่อเป็นข้อมูลแบ่งปันกันนะครับเห็นความกว้างของตะขอเบ็ดไหมไม่ใช่ว่า ไอตัวของ BKK มันจะกว้างกว่านะครับแต่ มันมีปัจจัยอยู่ที่เห็นไหมครับตัวก้านเบ็ด มันจะถูกซ้อน ล่องตรงกลางด้วยตัวลวดสแตนเลสนะครับฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีความกว้างของระหว่างตัวก้านเบ็ดขยายถูกขยายโดยการใช้ลวดสแตนเลสตัวนี้แหละนะครับอ่ะดูอย่างพื้นฐานธรรมดามันจะไม่มีการขยายมันจะแนบติดกันแบบนี้แบบนี้ แต่ตัวเนี้ยมันถูกขยายไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันมีความกว้างอยู่ นะครับมันขยายโดยธรรมชาติเรื่องของงานประกอบนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้าหนวดสรุปห้องเครื่องให้ฟังอีกครั้งนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับคล้องด้วยเบ็ดเบอร์1ของ BKK นะครับแล้วก็มีการวางลวดสแตนเลสตามสไตล์ของค่ายนะครับวางไปที่ตัวระหว่างก้านเบ็ดนะครับ ย้ำนะครับมันจะทำให้ตัวก้านเบ็ดทั้งสองข้างเนี่ยมีการขยายขึ้นนิดนึงนะครับฉะนั้นที่น้าหนวดบอกว่าไอตัว body มันไม่กระชับเนี่ยก็อาจจะเกิดจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็วางลวดสแตนเลสขวางมาระหว่างตรงก้านเนี่ยนะครับวางตามแนวมาแล้วก็พับนะครับเนี่ยพับเข้าตรงนี้นะครับเพื่อล็อกไว้ไม่ให้มีการถอยของตัวลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็มีการพัน ตะกั่วนะครับเป็นตะกั่วแผ่นนะครับสังเกตยังไงมันไม่มีรอนของ ตะกั่วอะไรนะ ตะกั่วฟิวส์นั่นเองมันเป็นตะกั่วแผ่นนี่นะมันเป็นตะกั่วแผ่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดท้ายนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นลวดสแตนเลสที่วางผ่านก้านเบ็ดไปนะครับแล้วก็ใช้ลูกหมุนเบอร์6นะครับชุดท้ายเดี๋ยวนะ ชุดท้ายลูกหมุนเล็กกว่าด้านหน้านะครับชุดท้ายเป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับแล้วก็ split ring เส้นกลมแล้วก็ต่อด้วย ใบหลิวหางแมงป่องนะครับหรือใบ spin หางแมงป่องตีแบน JN4 นั่นเองนี่นะครับก็ถือว่า ทางค่ายก็เลือกใช้ใบหลิวหรือว่าใบ spin เนี่ยใบเดียวนะครับ ก็ยังทำงานได้ปกตินะก็ดูจากที่นะเจกทำคลิปให้ชมเนี่ยเราก็ได้เห็น ประสิทธิภาพของไอ้เต้าโนหนึ่งกันแล้วนะครับส่วนเรื่องของการกันสวะย้ำอีกนิดนึงนะครับถ้าใครได้ตัวที่แบบที่น้าหนวด บอกไปเนี่ยนะครับที่มันมี ติดนิ้วบ้างเวลาทดสอบทางกายภาพเนี่ยก็เอาครีมนะครับดัดเบ็ดองศาเนี่ยบิดเข้าหาตัว body นิดนึงมันก็จะช่วยได้แล้วนะครับคิดว่าหลายๆคนคงมีครีมนั่นแหละนะครับครีมเอาไว้ดัดเบ็ดนั่นแหละนะครับก็ดัดนิดนึงเพื่อที่จะได้ลุยสวะได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ นี่ก็เป็น นะตามคำขอที่ขอมากันนะครับสำหรับไอ้เต้าโนหนึ่งนะ เป็นยังไงบ้างใครที่เคยใช้แล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ น้าเจกเปิดตัวมานะครับสำหรับไอ้เต้าโนหนึ่งนะแล้วก็ทำคลิปทำอะไร ให้ชมกันนะครับก็ อยากฝากน้าเจกด้วยนะครับดูแลสุขภาพเยอะๆนะครับการออกหมายออกอะไรนะครับก็อย่าหักโหมมากนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็น้าหนวดเองก็ทราบว่าน้าเจกก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยแหละนะครับยังไงก็นะอยากชมคลิปแบบนี้บ่อยๆนะครับแต่ <laughs> อยากให้น้าเจกรักษาสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับไอ้เต้าโนหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับน้า X นะครับจากช่อง X Fishing นั่นเองนะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใน TikTok นั่นเองนะใครอยากจะเข้าไปช้อปปิ้งนะครับได้โปรโมชั่นดีๆต่างๆนะครับก็ติดต่อไปได้ที่ร้าน X Fishing นะครับขอบคุณไว้อีกครั้งแล้วกันนะครับเอ้าวันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะครับน้าหนวดขออภัยด้วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับขาดตรงไหนก็นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วกันช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับกดมันเข้าไปนะครับติดตามเข้าไปนะครับ โครงการดีๆนะครับสำหรับสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิว product สินค้าเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับมีให้บริการอยู่ยังไม่หมดนะครับมาเรื่อยๆได้เลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นของทางผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมานั่นเองนะเอ้าวันนี้หนวดลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไอ้เต้าโนหนึ่งตามคำขอของ FC หลายๆคนนะครับ ไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายปูนปูน